วันนี้ครับก็มาพาชมอีกหนึ่งชุด ชุดนี้สองคูณสองครับ อุปกรณ์ครบไมค์ลอย power mix ครบจบในชุดเดียวในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ต้อนรับสงกรานต์ปีนี้ครับผมครับป้าจะพาไปชมชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมครับ ชุดนี้ความพิเศษตัวแรกเลยที่ผมให้ไปครับเบสเทอร์โบ สิบห้า นิ้วครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเบสเทอร์โบไว้ใจเขาครับ แนวตึกแนวเล่นสดมาครบในตัวนี้ครับได้ไปด้วย สอง ใบ งานตู้เป็นงานไม่อัดทั้งหมดครับผมครับเสียงกลางครับนี่ครับได้ไปด้วย สอง ใบครับหนึ่งใบจะมี สาม ดอก หนึ่ง สอง สาม ดอก พร้อมด้วยแหลมหนึ่งดอก รูปลักษณ์เสียงครับไม่ต้องห่วงครับ ความคม ความจัด ความแรง ความแหลมครับมาในจุดนี้แน่นอนครับ งานตู้นี่เรายังเป็นงานไม่อัดอีกข้างหลังนี่ครับมีสกรีนเอกซาวด์ด้วยสลับชุดนี้ครับผมครับ พร้อมด้วยอุปกรณ์ สายตู้ได้ไปด้วยครับห้าเมตรหนึ่งเส้นไมค์ลอยก็ได้ไปด้วยอีกหนึ่งชุด วันนี้เดี๋ยวผมจะพาลองต่อใช้งานดูครับว่ามันต่อง่ายขนาดไหนครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเครื่องเสียง ก็สามารถต่อดังได้ในชุดราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับผมครับ ไปอย่างแรกที่เราควรทำครับคือต่อสายตู้ก่อน สายตู้บางคนรู้ไว้ก็คืออะไรครับ ต่อเสียงจาก power mix มาเข้าตู้ลำโพงครับทีนี้สายตู้เราครับจะมีการ mark ให้ทุกอย่างครับเห็นไหมครับเบสกลางเห็นไหมครับเนี่ยเบสกลางให้ทุกอย่าง ฝั่งนี้ก็มี mark ให้ครับเหมือนกันครับ เบสกลางเหมือนกันครับผมครับทีนี้การต่อยังไงครับผมครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับที่เป็นสองเส้นเนี่ยจะเข้าหนุนครับชุด power mix ของเรา ฝั่งนี้ครับจะออกเป็นสี่เส้นอย่างนี้นะครับผมครับนี่ครับจะเข้าในตู้ลำโพงครับผมครับป่ะเห็นไหมครับกลางแหลมครับตู้บนเลยครับนี่กลางแหลมการเข้าเห็นไหมครับนี่ครับพยายามมาข้างบนเห็นไหมครับข้างบนตัวใหญ่เข้าตรงล็อกแล้วก็บิดครับผมถ้าเข้าผิดห้ามดันครับบางคนดันเข้าดันเข้ามั่วนั้นคือเข้าไม่ได้แล้วครับผมครับถ้าเข้าง่ายๆมันก็เข้าไปอย่างนี้หมุนนี่ง่ายๆครับเสียบแล้วต้องหมุนด้วยไม่หมุนไม่ดังนะครับผมครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเข้า นี่ก็เข้า นี่ครับแค่นี้ต่อใช้งานได้ง่าย แล้วอันนี้แหละครับนี่อันนี้ก็มาเข้า power mix ของเราครับนี่ power mix ของเราเป็นอย่างนี้ครับเหมือนกันครับเข้าบิด เข้าบิดเหมือนกันเนี่ยแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมครับทีนี้ที่ขาดไม่ได้ครับสายไฟนะครับนี่สายไฟอย่างนี้ครับแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าครับ เสียบปลั๊กเลยครับผมแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับผม ครับหลังจากเมื่อกี้นี้เราเสียบสายกันแล้วครับเสียบสายกันแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการลองเสียงครับผมครับขั้นตอนแรก เสียบไฟเสร็จแล้วครับผมครับสวิตช์ mix จะอยู่ข้างหลังครับเปิดขึ้นปุ๊บเห็นไหมครับระบบไฟก็จะขึ้นครบทุกอย่างเลยครับทีนี้ขั้นตอนต่อมาการใช้งาน mix คืออะไรครับผมไมค์ครับนี่ตัวแรกเลือกเสียบช่องไหนก็ได้ครับหนึ่งถึงสี่ช่องไหนได้หมดผมเลือกช่องหนึ่งครับผมครับทีนี้การเปิดก็มีหลายแบบเราจะใช้สายก็ได้หรือใช้ระบบบลูทูธก็ได้ตัวนี้ก็คือ master ครับนี่ master ไอ แอล ครับตัวนี้ต้องเร่งไปเลยนะครับผมครับเปิด mix ปุ๊บแนะนำครับเร่งจำไปเลยครับเพื่อความแรงของเสียงครับแบบดุไปเลยครับผมทีนี้ใครเปิดสายครับก็สามารถ เร่งดังกันเลยครับทีนี้การลองครับกลัวเสียบสายผิดถ้าเราอยากใช้ประโยชน์ อี คิว นี้ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลำโพงทำงานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลางเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องทำอย่างนี้ครับผมครับเปิดเพลงมาปุ๊บ อันนี้กลางเห็นไหมครับเสียงกลางช่องมุดช่องนี้เสียงกลางครับเราก็ลดเบสลงเลยครับผมครับทีนี้ฝั่งนี้เบส เราก็ลดกลางเลยเห็นไหมครับนี่นี่ครับตัวนี้คือการใช้ mix ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ลำโพงทำงานตรงความถี่ครับแต่ก็แลกมาด้วยข้อเสียคือ บางทีเสียงดนตรีอาจจะไม่ครบออกเสียงกลางเท่านั้นเองครับทีนี้พอรู้จักช่องไหนช่องไหนแล้วก็ดันเลยครับทีนี้ครับผม
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย
เห็นไหมครับง่ายๆการใช้งานครับใครๆก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้คนที่เป็นเครื่องเสียงก็ทำได้โดยขั้นตอนง่ายๆแค่นี้การใช้งานก็แค่นี้ครับทีนี้ตู้เบสเห็นไหมครับนี่ผมเปิดอยู่ที่โล่งแจ้งครับยังขนาดนี้ครับถ้าอยู่ในที่แคบๆจะขนาดไหนครับพร้อมด้วยเสียงกลาง สามดอกพร้อมด้วยเสียงแหลมครับความจัดของกลางก็ดีมากขึ้นเสียงกลางชัดมากขึ้นสามารถออกนอกพื้นที่ได้ดีมากขึ้นครับผมก็เป็นหนึ่งชุดที่ผมแนะนำไว้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเบสสิบห้านิ้วสองกลางคอลัมน์สอง power mix ไมค์ลอยอีกสองตัวครบจบในชุดเดียวส่งฟรีทางบ้านครับผมคุณครับผม